สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้ไม่นานครับ เอาคันนี้มาเทส พี่ของผมสั่งมา แอบสั่งมาซะได้ เป็น Tamiya ครับ mini four wheel แกมโบ เค สี่ อันนี้พี่ผมใส่มอเตอร์โมมานะ เป็นมอเตอร์โมเก่าแล้วแหละ แต่ยังแรงอยู่ครับ แล้วก็ฐานชาร์จ หนึ่งจุดสอง มอเตอร์หน้า อันนี้อัตราทดเกียร์มันอะไรไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่เห็นกล่อง นี่มอเตอร์ มอเตอร์โม ตูดเขียว นะครับ เดี๋ยวมา test speed ให้ดู ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ เดี๋ยวถอดกันชนท้ายออกก่อน มันติดครับ วางลงไม่ถึงตัวลูกล้อ โอ้ดู ดูเสียง อันนี้ เอาแค่สิบเมตรพอครับ เดี๋ยวจะนานไป นี่สิบเมตรพอ สามสิบเก้าครับ เกือบสี่สิบเลย หลุดรางซะมั้ง ผมก็ไม่เคยนะครับ ถ้าสามสิบเก้าเนี่ย มันจะเร็วขนาดไหนในรางเนี่ย แต่ถ้า roller เดิมอย่างเงี้ย ผมว่าไม่อยู่แน่เลย มันบินแน่เลย roller เดิมเนี่ย ครับ คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ สำหรับมอเตอร์โม ตัวเก่า หลายปีแล้ว ยังแหลมอยู่ครับ สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับตัวนี้ มันเหมือนกระปอนะ แต่มันชื่อว่าแกมโบ เค สี่ แกมโบ เอฟ เอ็ม เอ เจ็ด สี่ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ คันนี้ไม่ใช่มอเตอร์เดิมนะครับ เป็นมอเตอร์โม เจอกันคลิปหน้าครับ